ครับ
จะบอกว่ามาแล้วนะวัดห้วยปลากั้ง
โอ้มาหันนะ
ร่วมทำบุญด้วยกันได้ร่วมกันสร้างองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมด้วยกันนะครับ
อุ้ยมึง
จ้ามาหยิบเลยครับเอาใบไหนก็ได้แล้วแต่เราหยิบ
นี่เอาเนี่ย
หมุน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 
ไปครับ ถูกต้อง
อุ้ยมึงต้องกอดกูจะกอดกู
หมุน
จุดก่อนที่เราจะขึ้นไปกันเดี๋ยวลง
มือเขากำแพงด้วยกล้องกา
เนี่ย
มาแล้วมันจุดไม่ได้นะจุดได้
บ้าบอกว่าเพชร
หันกว่า
จ๋าจ้ามาหยิบมาเลย ครับ หรือจะรับเป็นชุดก็ได้ฮะชุดละ200มี2ใบฮะเป็นหวยชุดแบบ
ทำไรฆ่ากูเหอะ
โอ้
อันนี้ร่วมทำบุญนะสร้างองค์ใหญ่
ทำไมโทรศัพท์มันหลวมอ่ะ
พระอาจารย์เอาไปสร้างองค์ใหญ่หมดนะ ไม่ได้เอาไปหมุนลอตเตอรี่ฮะไม่ต้องห่วงครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
ลอตเตอรี่นี่เขาถูกรางวัลที่เขาส่ง
วัดห้วยปลากัง
ทำไมบอกอู้เมียงอ่ะ
มาให้ครับ
มาจากไหนกันครับ
เป็นเจ้าภาพทุก
มา
กรุงเทพค่ะ
งวดเลย
วัดดอย ลอสแอนเจลิส
ลอตเตอรี่เราที่ธรรมดาที่ไหน
โอ้ย LA
ทำลอตเตอรี่ VIP
ขึ้นไปข้างบน
อักษรย่อ 100S เนาะ
ฮะนั่งเครื่องมาครับ
ไปไหว้พระธาตุที่เราเกิดกัน
ไหนนี่
เลขออกปุ๊บมา
ใช่
อ๋อพระธาตุที่เขาเกิดมันมี 12
ปั๊บครับ เอาไวซะอย่างนั้น
พระธาตุประจำปีเกิด
เออ
เออ โอ้อย่างนี้โอ้อย่างนี้โอ้อย่างนี้
อุ้ยเกิดพศอะไรอ่ะ
ก็เลยเชิญสำหรับท่านแสวงบุญที่เดินทางกันขึ้นมาฮะ
โอ้ยโอ้ยเย็นขวด
ตามอายุครับตามอายุใคร
จุดธูปจุดชัยกันก่อนคนละ9 ดอกครับ หยิบอันเล่ โอ้
เราต้องยากเลยละมายาก
ตัวพี่ยังมาย่างนม
เออ
ก็ได้กันเนาะ
เนี่ยมันจะได้
เป็นยังเอาไว้ปีมันจะเป็นยัง
เป็นยังไปเถอะ
ออมใจแต่ ของหลานก็ของลูก นึกว่ายังมาย่างนมต้องไปเดียวเนี่ย อาจุดธูปจุดชัยกันก่อนแย่เล่นแย่หัวกัน
ถ่ายหลังซุนซี่ขึ้นไปก่อน
คนละ9 ดอกครับนะก่อนที่เราจะขึ้นไปกันนะเดี๋ยวลงมาแล้วมันจุดไม่ได้เนี่ย
ฮะ
ไม่ไปมาจอดแบบเหมือนมูเดี๋ยวของหายมันจะ ไม่จอดแบบเพศเหมือนกัน
อ่ะจอดรองเท้าค่ะลูก
หรือเราจะร่วมทำบุญด้วยกันก็ได้นะครับในการถวายเป็นปูนหินเหล็กทราย200 บาทเราแจกลอตเตอรี่1ใบครับ
เป็นการตากแดดไปในตัว เหม็นอัพ หัวมันก็เหม็นนะมัน
โอ้ผมเคยหันกับประตูเลื่อน
บอกเคยหันกะ
เฮ้ยน่าเกลียดแบบแป้ง
อย่าพูดดัง
แป้งมาแสดงว่าตอนต้นไม้ที่เป็นประตูบานยุ่ยไหมเนาะ
เคยมาก็เสือ
<laughs> ผมเคยมา
โอ้แป้งจะโดนตัวมันเอา
ไปคือแล้ว